สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติมโรบัคราคาถูก ผมขอแนะนำ
ก๋วยเตี๋ยว
ช็อปเติมง่าย เติมไว ทันใจแน่นอน โอเค ภารกิจของผมในวันนี้ก็คือ การไปจัดการนะผมภัยพิบัติระดับหมอลำอย่างวิลแก๊ก
เบ็นเท็นแค่หนุ่มน้อยที่พาเล่นเล่นไป แต่พอถ้าค่อยเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ต้องคอยให้สู้ใจเบนเทนอุปกรณ์ที่เขาสวมที่ข้อมือ เขาแปลงร่างมาช่วยไปไล่คือชื่อเวลามันเข้ามาใกล้พอเข้ากับไล่ใกล้เบนเทนดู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  เวลาเวลาบุกมาต้องเขาผู้กล้าเบนเทน
โอเคนะเพื่อนๆก็สวัสดีครับอยู่กับผมเล็กคือคือวันนี้นะผมก็จะมาต่อกันที่ อี พี ที่แปดเลยนะ อี พี ที่แปดนี้ก็จะเป็นการนะผมไปบุกตะลุยนะผม เอ่อภัยพิบัติระดับหมอลำ <laughs> นะครับผมก็คือบอสใหญ่นะผมเขานะครับก็คือ The Vilgax เนี่ยได้ทำลายยิงยิงระเบิดมาที่นะปราสาทนี้นะก็ทำให้ปราสาทนี้พังไปผมต้องไปตามล่าเอ่อตัววิลแก๊กนะ อะไรวะนะ <laughs> ในเรื่องแปลกๆนะโอเคนะผมแต่ตอนนี้ภัยพิบัติที่ใหญ่กว่ากำลังมาแล้วแล้วผมก็จะไปจัดการมันนะครับผม ไปแล้วก็แปลงร่างเป็นเจ็ตเรย์นะ แล้วเราก็บินไปเลยนะค่อนข้างจะปลิงนะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟปกติก็อย่างนี้แหละนะผมก็ค่อนข้างจะเข้าใจเพื่อนๆนะครับก็ให้บินนะครับเหนือจากไอ้ปราสาทแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ได้เลยนะครับจะมียานวิลแก๊กอยู่นะ นะเจ้าหมอนี่ก็คือเป็นตัวร้ายนะครับผมในภาคคลาสสิกนะเป็นตัวร้ายหลักเลยในภาคคลาสสิกอ่าเป็นตัวที่จ้องจะเล่นงานเบนนะเขาเรียกว่าจ้องจะเซตหย่อเบนนะครับเออนะ ออมิทิกของแกต้องเป็นของฉัน เบนเทนนิสันอ่าแต่ตอนนี้มันเป็นมันเป็นของฉันแล้ว นะฉันไม่ใช่เบนฉันไม่ใช่เบนเทนแต่ฉันเบนทวย <laughs> โอเคนะเรามาจัดการแกกันเลยนะเจ้าวิลแก๊กนะอย่ารีรอรอรี โอเคนะเพื่อนๆนะครับผมสามารถให้คำแนะนำกันได้เลยนะผมว่าผมควรจะใช้เอเลี่ยนตัวไหนฟาร์มนะครับผมถ้ามีคอมเมนต์มาแล้วอ่าผมก็จะมาทำให้ใน อี พี ต่อไปแต่ใน อี พี นี้ก็ผมก็จะสุ่มดวงก่อนนะฮะแต่ว่าผมผมคิดว่าตัวที่ น่าจะยังพอใช้ได้ก็น่าจะเป็นเกมมาสเตอร์นะ เดี๋ยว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  ก็แปลงร่างเป็นเกมมาสเตอร์เลย เอ้ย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 วิ่ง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  ชิบหายแล้ว โอเคนะเพื่อนๆอ่าตอนนี้ก็เมื่อกี้ก็เกิดเหตุการณ์ผิดพลาดเล็กน้อยนะครับถึงปานกลางนะ โอเคนะ ผมค่อนข้างจะแพร่มเยอะไปหน่อยนะก็เลยลืมดูนะผมว่าเอ้ย โคตรจะแบบโคตรจะเหนื่อยใจนะผมเออเฮ้ยทำไมมันเบี้ยวงั้นนะเพื่อน โอ้โหปืนอย่างเบี้ยวอะครับเออผมอุตส่าห์เล็งให้มันอยู่ตรงกลางมันดันเปะมันเบี้ยวขวาซะได้ดิ เออนะผมเหมือนตอนที่เราตื่นเช้านะ มันจะค่อนข้างจะเบ้เลยแหละ <laughs> หมายหมายถึงอะไรอ่ะหมายถึงแขนไงครับเออแขนมันเบ้นะ อ่ายิงโดนไหมโดนอยู่นะครับผมโดนอยู่นะเฮ้ยมันเบ้ซ้ายโอ้โหเมื่อกี้เบ้ขวาอันนี้เบ้ซ้ายไม่ค่อยไม่ค่อยดีเลยว่ะ <laughs> หมายถึงปืนน่ะเหรอหมายถึงความคิดผมเนี่ยไม่ค่อยดีเลย โอเคนะเดี๋ยวเบ้ซ้ายเบ้ขวาเอาเอาแล้วผมไปใกล้ๆแล้วก็ได้นะผมอ่าโอเคนะ นี่โอเคตรงแล้วตรงเป๊ะเลยนี่เป๊ะๆเลยนะครับโดนไหม เออก็โดนอยู่นะผมเหมือนจะไกลไปหน่อยด้วยนะถ้ายิ่งไกลมันจะยิ่งไม่โดนเหรอ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะเออมันอาจจะโกงมันอาจจะโกงมันก็ไกลอยู่นะเนี่ยค่อนข้างไกลเลยนะครับ เออมันน่าจะไม่โดนเพราะว่ามันไกลนั่นแหละนะครับเดี๋ยวผมไปใกล้ๆอีกนิดนึง โอเคนะให้มันโดนแบบทั่วถึงตรงนี้น่าจะใกล้พอแล้วนะโอเคนะครับตรงนี้น่าจะโดนอยู่นี่ไงโดนแล้ว นะฮะ ไปก็ยิงไปนะผมเกมมาสเตอร์เอาจริงเกมมาสเตอร์ก็ค่อนข้างฟาร์มดีในดันนี้นะ เอาอะไรนายปล่อยบอสตัวอะไรมานายปล่อยซิกซิกมาเหรอโอ้โหเพื่อนนายปล่อยซิกซิกมาได้ยังไงอ่ะ ทำไมนายเอ้ยชิบหายแล้วสร้างสร้างรถสร้างรถสร้างรถ สร้างปืนก็ได้ปืนปืนนั่นแหละปืนเออยิงไว้ยิงไว้ ยิงไว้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  ชิบหายตอนนี้ผมต้องรีบต้องรีบต้องรีบทิ้งระยะก่อนนะครับผม ก่อนที่ปืนผมมันจะหายนะ อ่าโอเคนะผมก็ทิ้งระยะมาประมาณนึงให้ skill cooldown skill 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 เพื่อน skill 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 ปืนปืนโอ้โอเคแล้วผมจบดันเรียบร้อย นะครับก็ซิกซิกก็เสร็จผมไปเอ้า เพื่อนเข้าดันเข้าดันก็ให้เราขึ้นไปสิเพื่อน เออ เออปืนผมยังอยู่เลยนะครับ <laughs> ปืนผมอยู่นู่นนะ มา แล้วก็มาต่อกันนะครับผม เออเกมมาเทอร์นี่แบบว่าก็ตั้งแต่รีม skill มานี่โคตรโคตรดีนะใช้งานโคตรดีนะ แต่ว่าไอ้พื้นที่นี้มันก็มันโล่งเกินนะผมไม่มีอะไรกันเลยนอกจากปืนเราอุ้ยเอ้าชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วอันนี้ของจริงแล้วชิบหายของจริงแล้วเดี๋ยวผมกลับร่างผมจะบินผมจะบินโอเคนะผมโอ้ย โอเคนะเพื่อนๆมาครับผมก็มานะครับเกิดเหตุการณ์วิปริตสองรอบติดๆนะผมสุดยอดไปเลยว่ะ โคตรจะแบบโคตรจะแบบอันตรายนะผมดันเออมาเพลงก็มาอีกแล้วนะครับผม นะครับไม่สนเลยนะผมว่าผมจะเปิดเองหรือไม่เปิดนะครับผม คือแปลงร่างเป็นทีนึงก็เปิดทีนึงโอ้โหไม่เข้าใจเลยว่ะเพื่อน นะ เออนะครับผมไม่เข้าใจเลยว่าทำนายทำระบบอะไรของนายเพื่อน เสียงเพลงที่แบบว่าไม่ได้ต้องการให้เปิดไม่ได้ต้องการจะเปิดก็ดันเปิดขึ้นมาซะงั้นน่ะ ไอเสียงที่ไม่ได้อยากจะได้ยินจากคนอื่นก็อยู่นอกโลกก็ยังได้ยินนะครับผมเออเสียงมงเสียงหมัดเสียงต่อยเสียง skill อะไรเงี้ย นะครับ ค่อนข้างหนวกหูเลยใช้ได้เลยนะจ๊ะที่รักทุกคนทุกท่าน นะครับเนี่ยผมอยากแบบยิงแบบสงบสงบอย่างเงี้ยนะครับผมใช้ skill แบบสงบสงบ นะ เมื่อกี้ก็เผชิญหน้ากับรองบอสไปแล้วก็ชนะมาได้นะผมแต่ว่าบอสนี่ผมว่าน่าจะค่อนข้างเอาเรื่อง นะครับสำหรับเกมมาเทอร์ นะแต่ทำไมกด skill Z ไม่ได้ เออมันกด skill ไม่ได้อะเนี่ยพอใช้ skill C ไปแล้วมันกด skill Z ไม่ได้แล้วนะฮะ ไม่รู้มันเป็นอะไรของมันนะ นะครับก็คือถ้าถ้าจะหนีนี่ก็คือหนีหนีหนียากเลยผมว่านะครับก็ยิงไป นะ ให้ให้ปืนกลของผมมันยิงไปต่อนะครับผม เดี๋ยวผมจะหลบมาใช้ skill ไกลๆนะครับแบบสุดขอบ map ประมาณนี้แล้วกัน โอเค skill ผมจะมาแล้วมา น่าจะตุยเหมือนกันนะผมนี่ตายซะซิกซิก นายเอ้ยเฮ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 ้ยอย่าทำอย่างนี้ซิกซิกเอา โอเคนะผมผมก็ทำ <laughs> ทำสิ่งที่เพื่อนๆขัดหูขัดตาเพื่อนๆไปหลายรอบแล้วนะผมก็ไม่เป็นไรมา เอาเป็นว่าผมจะไม่ใช้ Game Master แล้วกันนะผม <laughs> อ่าค่อนข้างใช้ยากเลยนะในดันนี้เพราะมันโล่งไงมันไม่มีพื้นที่นะผมในการการเอาอย่างเงี้ย แขกไม่ได้รับเชิญก็เข้ามาบ่อยเข้ามาตลอดนะครับ ไปนะผมจะใช้ตัวนี้แหละที่ว่าน่าจะโกงสุดแล้วนะผม เออแล้วก็ตบไปปุ้มนะครับแล้วก็ skill ไป อ่าแล้วก็ยังตีมันตีแรงอะไรขนาดนั้นนะตัวแค่เนี้ยนะ ตัวแค่เนี้ยหุ่นแค่เนี้ยเหรอตัวแค่เนี้ยเหรอเฮ้ยแรงไปบ้างเพื่อน โฟอาร์มโดน nerf skill skill X ไหมครับผมว่ารู้สึกมัน skill นาน cooldown นานขึ้นเยอะเลยนะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ผมก็ซัดไปแล้วอ่ะเออนะก็ใส่เลย skill X cooldown ไม่สนนี่ตีหมด ตีหมดไม่สนลูกใครกระโดดด้วยนะผม น่าจะตายนะนี่แล้วก็ตบไปอีกทีนึงเพื่อความแน่ใจนะครับผม มาก็ใช้โฟอาร์มฟาร์มเนี่ยแหละครับ น่าจะใช้ได้สุดแล้วนะ ค่อนข้างจะเฟี้ยวสุดแล้วโฟอาร์ม ผมชอบหลงชื่อโฟอาร์มกับฮีมังกาซอนะไม่รู้เป็นอะไร นะครับมันเป็น แบบมันเป็นเอเลี่ยนพลังกล้ามเหมือนกันนะพลังกล้ามเนื้อพลังแบบพลังกายภาพแบบแน่นๆคือลือนะ เออนะครับผม ช <laughs> อบไปติดเรียกโฟอาร์มว่าฮิมังกาซอถ้าได้ยินแบบนี้ก็เพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจนะผมผมเราผมชอบเรียกสองตัวนี้สลับกันนะ เออนะครับ อ่าถ้าเผลอถ้าผมถ้าเพื่อนๆเผลอได้ยินผมเรียกฮิมังกาซอก็นะครับ ก็ต้องรู้ว่าผมเรียกโฟอาร์มแต่ว่าเผลอไปเรียกฮิมังกาซอนะ เออ นะครับไป มา ค่อนข้างโอ้โหจะส่งซิกซิกมาอีกแล้วนี่ซิกซิกจะไปคณามือโฟอาร์มได้ยังไง ตบไปหนึ่งทีหนึ่งชาร์จหนึ่งชาร์จเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราวิ่งเลยนะผมเราวิ่งเลยนะค่อนข้างเกรียนเลยนะ เฮ้ยแล้วโพทิตไม่ได้ช่วยให้วิ่งเร็วแล้วเหรอเอาโพทิตบ้าอะไรล่ะ <laughs> ของของชิน ยังไม่มีโพทิตเลยบ้าหรือเปล่า เออนะผมหลงนะผมหลงหลงไอดีนะ เล่นไปสลับไปสลับมาแล้วค่อนข้างค่อนข้างจะหลงลืมนะผม เออโหถ้ามีโพทิตนี่ก็ ก็ช่วยช่วยขึ้นเยอะนะผมแต่ก็ไม่ได้ช่วยมากเพราะว่าโดน nerf นะครับเพื่อนๆขันสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะโพทิตโดน nerf นะผม อ่าฮะจากจากบวกเลือด หนึ่งพัน จะบวกเลือดแค่สองร้อยแล้วนะฮะก็ค่อนข้างจะขุดเลยนะผม จากปกติที่ คนเขาตามหากันยากอยู่แล้วนะผมกลายเป็นว่าลดลดโดนกลายเป็นว่า nerf อุปกรณ์มันทำให้มันไม่น่าเก็บขึ้นไปอีกนะครับผม เออความแตกต่างอยู่ไหนนะครับผมความแบบเท่าเทียมอยู่ไหนนะครับ กลายเป็นว่าเราไม่ต้องเสียเวลาไปหากันแล้วนะครับเออนี่ไงก็นะครับก็ชนะมาได้แต่ค่อนข้างจะนานเลยนะฮะ สำหรับ โฟอาร์ม นะ ก็เมื่อกี้ได้เวลเท่าไหร่เจ็ดเวลไหม ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเจ็ดเวลไหมผมก็ไม่แน่ใจครับกด save ไปเลย นะครับผม เจ็ดหรือแปดประมาณนี้นะครับผม ถ้าเป็นซิกซิกน่าจะได้เจ็ดแต่ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็น Vilgax อาจจะได้สิบหรือแปดนะครับผม ไปมารอดู Vilgax กัน ปึ๊บเออนี่แต่ไม่น่าจะได้ดู Vilgax นะผมน่าจะได้น่าจะได้เห็นออมิทิกผมหมดก่อน ก็ตบไปเลยตบชาตบชาด หน้าสั้นไปเลยดิหุ่นยนต์ นะก็โดนผมตบแบบสี่มือตบทีก็ขี้แตกอะครับเฮ้ยแต่หุ่นยนต์ไม่มีขี้นี่หว่า หุ่นยนต์มีแต่ไส้ในเหล็กนะครับผมไส้เหล็ก โอเคเออโอเคแล้วผมก็จะนี่ skill X ไปดิ โดนไปดิตึงๆไป skill แบบแน่นๆนะคือลือบึ้มๆอ่ะเออนี่ไง ก็โดนไปเลยโดนไปเลยนะครับผม มาอยู่ไหนเกิดตรงไหนเกิดตรงนู้นโอ้โหเกิดตรงนู้นก็ตบเลยก็ตบฉาดตบฉาดนะผมตบฉาดกระโดดนี่ อ่าผมอาจจะโดน damage นิดนึงนะผมไม่เป็นไรนะครับเพื่อความเพื่อความจบไว ไปตบอืมพื้นนี่นะเราทิ้งพื้นไว้ตรงที่มอนเกิดนะครับผม เวลามอน wave ต่อไปมามันจะได้โดน damage นะนี่ไง นะครับก็ค่อนข้างจะสวยเลยนะปุ๊บตบตบหนึ่งฉาดแล้วก็กระโดดหนึ่งที อ่าแล้วก็วน damage วน damage ฮ่าฮ่างงกันดิงงกันดิต่อยไปเลยมา Vilgax น่าจะออกมาแล้วใช่ไหม Vilgax ออกมาเร็ว Vilgax เฮ้ยโหเอาส่งซิกซิกมาอีกแล้ว เฮ้ยผมกดพีผมกดตบตบไวไปหน่อยนะครับผม ชิบหายแล้วโอ้ยนาฬิกาหมดเอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วบินบินโอ้โหโดนตีไปหนึ่งทีนะผมโอ้ยสองทีสองทีเอาแค่สองทีพอนะเพื่อน โอเคนะผมแล้วกลับร่างเพลงก็มานะ สุดยอดไปเลยว่ะ ค่อนข้างจะแบบสมคึมสมคึมบึ้มบึ้มเลยนะเรามาดูกันนะผมเนี่ยถ้าถ้าถ้าจัดการซิกซิกได้นะครับจะได้เลเวลเท่าไหร่นะ อ่า โอเคนะผมอ่าเรามาดูกันว่าถ้าจัดการถ้าเป็นบอสที่เป็นซิกซิกนะผมจะได้เลเวลเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมก็จะแปลงเป็น Diamond Head แล้วกันนะครับผม อ่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงว่าทำไมผมใช้ Diamond Head Farm นะ เพราะว่า Diamond Head นี่ยัง bug ได้อยู่นะผม bug skill Z นะปุ๊บ เดี๋ยวผมก็นี่ลงลงลงทันไปก่อนเลย อ่าเดี๋ยวดูนะผมว่า bug skill Z ยังไงนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงนะว่าเออ bug ยังไงอะพี่ เดี๋ยวผมจะกด Z รัวๆนะผมก็ให้เพื่อนๆกด Z รัวๆนะตอนที่ skill ยัง cooldown ไม่เสร็จนี่แหละครับผม ถ้ามันติดนะผมเพื่อนๆจะสามารถใช้ skill ที่มันแรงกว่า skill ธรรมดาอยู่แล้วของมันได้นะครับ ปุ๊บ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 นี่นี่นี่มามา skill ก็เสร็จจะเสร็จแล้วนะผมนี่มาปั๊บก็กดรัวๆเลยนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมโอเคนะผมเห็นว่าเมื่อกี้นะครับค่อนข้างแรงเลยนะมัน damage มันทีเดียวเลยนะนะครับผมก็คือ skill Z เนี่ยมันสามารถกดย้ำๆย้ำๆได้นะครับอ๋อได้ประมาณหกเวลนะฮะ สำหรับบอสที่เป็นเอ่อ ซิกซิกนะเออเฮ้ยได้ตังค์เท่าไหร่ก็ลืมดูอีกแล้วนะครับผมขออภัยด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้ก็อาจจะฟาร์มไว้ที่ห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบเลเวลนะครับผมคลิปต่อไปอาจจะมาหาเอเลี่ยน X นะครับผม เออ อี พี ต่อไปนะ อี พี นี้ก็รับชมแบบ ฟาร์มเวลไปก่อนนะครับผมอ่าสำหรับใครที่ชอบดูยาวๆก็ดูดูยาวๆได้เลยนะ สำหรับที่ใครสำหรับใครที่อาจจะแบบว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่ดูสายคลิปสายยาวๆนะผมก็ดูไว้ถ้าถ้าเบื่อแล้วก็ ค่อยกลับมาดูคลิปผมใหม่นะจ๊ะเพื่อนๆนะครับเวลาที่คิดถึงผมเมื่อไหร่ก็กลับมาดูผมได้เสมอนะครับคลิปผมไม่ได้หนีไปไหนนะอยู่ที่ช่องนี้นะครับผมรอรอท่านผู้ชมมารอดูตลอดนะครับผม อ่ารอให้ท่านผู้ชมมาดูตลอดนะจ๊ะ รอให้พี่ๆน้องๆมาดูได้ตลอดเลย นะ ถ้าเบื่อก็ดูช่องอื่นก่อนนะครับผมแต่ถ้าคิดถึงผมเมื่อไหร่ก็กลับมาดูช่องผมได้ทุกเมื่อนะจ๊ะเพื่อนๆนะครับเอาเอาอย่างนี้แล้วกันนี่นะครับผม skill ของ Diamond Head มันก็จะประมาณนี้นะค่อนข้างจะโกงเลยนะครับผม อ่าเรานี่นี่นะผมนี่นี่นะครับอ่า Diamond Head ก็จะมี damage ที่ค่อนข้างจะเกรียนนะครับผมตีไปสองรอบแล้วเห็นไหมนะครับผมอ่าคือจบดันสองรอบแล้วอมิทิกเพิ่งจะครึ่งหลอดเองนะฮะ เฮ้อโคตรเฟี้ยวอ่ะเฮ้อโคตรจำจำแมวแมว ปึ๊บแล้วก็ save ไปอีกรอบหนึ่งโอ้นี่นะครับผมยังไม่ถึงสามนาทีเลยด้วยซ้ำนะฮะ เป็นไงเป็นไงเพื่อนๆค่อนข้างไวเลยแหละนะครับถ้าใช้ Diamond Head นะ เออนะฮะใครที่ดูมาถึงตอนนี้เพื่อนๆก็จะรู้ trick ในการฟาร์มนะครับผมไอ้ก็กด skill C รัวๆเลย skill Z ไม่ใช่ skill C อ่าเราก็กด C ไปเรื่อยๆ C ไปเรื่อยๆนะครับ C ไปเรื่อยๆถ้ายัง C ได้ C เรื่อยๆนะผม โอเคถ้ามันถ้ามันหาย bug แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนี่นะครับ damage ก็ยังอยู่นะเหมือน damage Diamond Head นะผมจะสร้าง damage ไว้ อ่าถึงแม้เอฟเฟกจะหายไปแล้วแต่ก็ยังมี damage อยู่นะครับผม น่าจะเป็นเนี่ยนะผมเป็นดัมเป็นเป็น bug damage ของ Diamond Head นะก็ค่อนข้างเกรียนเลยแหละนะครับผมแล้วก็กด Z รัวไปนะครับทำแบบนี้ต่อนี่นะครับผมแล้วก็ได้ damage แล้วนี่นะครับดูนะครับ โอเคแบบนี้คือติดแล้วนะนี่ดูนะครับผม ดูบอสนะดูบอสดูดูนะผมบอสโดนแบบหนักๆเลย โอ้โหโอ้โหแตกนะครับผมนี่นะครับแล้วก็ลงดันได้อีกรอบหนึ่งคือสามรอบนี่แบตออมิทิกยังไม่หมดเลยนะฮะค่อนข้างเกรียนเลยไหมล่ะนะเพื่อนๆเออ Diamond Head เนี่ยยัง save ไม่ได้เลยนะเพื่อนๆโอ้โหเร็วจัด ค่อนข้างเร็วเลยนะฮะ เอาจริงนะครับผมแฟนคลับแบบว่ารุ่นเก่านะครับผมที่ดูผมมาเนี่ย เขาค่อนข้างจะรู้ trick นี้ไปแล้วนะอ่า trick ในการใช้ Diamond Head Farm นะกับ skill Z ของเขาที่ค่อนข้างจะเกรียนนะเดี๋ยวผมดูให้เลยก็ได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมใช้ให้ดูนะว่ามันสามารถจบดันจบดันนี้ได้โดยที่เวลานะครับยังก็หมดนั่นแหละหมดพอดีกับดันจบเลยนะเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะฮะ ดูนะครับผมดูนะครับผมเพื่อนๆดูนะดูนะ นี่นี่นะผมนี่นะผมดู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 เดี๋ยวผมจะทิ้ง skill ไว้นี่ มันทำได้นะการใช้ skill ไว้ก่อนนะครับดูดูนะครับผม wave ก็ผ่านไปแล้ว โอเคแล้ว skill ก็จะกลับมาใช้ได้อีกรอบหนึ่งนะผมมาอีกแล้วนะครับผมนี่มาดู แล้วก็ผมก็จะทิ้ง skill ไว้เยอะๆเยอะๆสแปมให้ได้เยอะๆนะผม อ่าเมื่อยนิ้วหน่อยนะครับเมื่อยนิ้วแต่ว่าจบดันไวนะครับผมเพื่อนๆนี่ไงนะครับเป็นไงนะฮะ หมดพอดีเลยเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมนะครับผมก็โหยใครดูถึงตอนนี้บอกเลยว่าวิธีฟาร์มนี้คุ้มมากนะสำหรับมือใหม่ที่มาดูคลิปผมนะอ่า นี่นะครับก็ save ได้พอดีนะโอ้โห นะฮะเพื่อนๆแนะนำเลย Diamond Head นะ นิ้วอาจจะหงิกหน่อยนะถ้าใครเล่นในโทรศัพท์ก็อาจจะต้องขออภัยไว้ก่อนนะเพราะว่าในโทรศัพท์ผมไม่เคยลองใช้เหมือนกัน อาจจะใช้ไม่ได้นะเพื่อนๆเออมันอาจจะกดระบบมันอาจจะต่างกันนะ นะครับนี่เดี๋ยวผมก็ฟาร์มให้ดูอีกรอบหนึ่งนะแบบใช้ Diamond Head นะ ก็ค่อนข้างเกรียนเลยนะเพื่อนๆ <laughs> ดูกันเลยนะผมผมติดใจ Diamond Head ละตัวเดียวเลยถ้าใครเล่นในคอมก็ถือว่าดีไปนะผมแต่ถ้าใครเล่นในมือถือนี่ผมไม่รู้จริงๆว่ามัน bug ได้หรือเปล่า skill Z นะ ก็ให้กด skill Z ย้ำๆนะผมโอ้ยเพลงเพลงไม่ต้องมาเพื่อนเพลงไม่ต้องมา เพลงไม่ต้องมาเออนะครับไปไป มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ไงโดนไปดิโดนไปดินะครับตอนนี้ก็ skill เวลากด skill ครั้งแรกมันจะไม่ติดอยู่แล้วนะผมอ่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับของ Diamond Head นะ ต้องกดรอบสอง อ่าฮะเหมือนแบบรอบรอบแรกนี่เบิ้ลก่อนเบิ้ลก่อนเบิ้ลเครื่องก่อนสตาร์ทก่อนนะครับผม รอบสองนี่รอบสองนี่เบิ้ลนะเออเฮ้อรอบสองนี่ใส่เกียร์เลย นี่ครับก็ skill ไปก็ skill ไป skill Z รัวๆนะครับรัวๆรัวๆนี่มาแล้วนะครับผม damage มหาศาล ผมก็ทิ้ง skill วนเลยนะผมนี่มันก็จะ damage แบบคูณมหาศาลเลยนะครับ ประมาณ เจ็ดพัน ได้โอ้โห เจ็ดพัน ล้านโอ้ยอันนั้นก็เยอะเกินนี่นะผมก็ skill รัวๆถ้าอยากถ้าเพื่อนๆรัวนิ้วได้ก็ให้รัวไปเลยนะผมมันจะจบไวมากนะนี่ถึงบอสแล้วนะติ๊กติ๊กนะติ๊กติ๊กก็โดนเนี่ยจบแล้วนะผมเป็นไง ไวมากเพื่อนๆแล้วโหค่อนข้างแบบ skill ผมผมกดแบบกดจนนิ้วหงิกอ่ะ <laughs> นี่ครับสี่ร้อยห้าสิบสามแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันนะว่า จบรอบนี้นะ เอ้ก็ save ไปเลยนะครับโอ้ save ไม่ได้ยังไม่ผ่านสามนาที โอเคนะฮะ ผมน่าจะได้เลเวลห้าร้อยแล้วแหละนะครับ <laughs> อาจจะใน อี พี นี้เลยนะแต่พอได้ไปเลเวลห้าร้อยนะผมเดี๋ยว อี พี ต่อไปเนี่ยจะเป็นการไอ้นี่นะเพื่อนๆอ่า ไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะผมจะเป็นการหา เอเลี่ยน X นะแล้วก็หา เอเลี่ยน X ก่อนทำ ultimate แน่นอนนะผมเพราะว่าถ้าทำ ultimate ไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องไปหา key แทนนะผมแต่ key เขาก็ปรับเปอร์เซ็นต์มาแล้วนะเออปรับมาเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมสำหรับ key ที่จะ drop นะ สำหรับใครที่งงนะผมก็ไปหาคลิปเก่าผมมีสอนไว้แล้วนะผมเออหา key หา เอเลี่ยน X แต่ว่า เอเลี่ยน X เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาหาใหม่กันในพื้นที่ที่ปรับใหม่นะผมโอเคนะแล้วก็จบดันเรียบที่เรียบร้อยแล้ว ก็ค่อนข้างเร็วเลยไหมล่ะนะครับเพื่อนๆนะครับครึ่งหลอดละได้จบดันไปสองรอบเลเวลสี่ร้อยหกสิบ นะก็ค่อนข้างเร็วใช้ได้เลยนะครับผม นี่ยัง save ไม่ได้เลยนะครับผมยังผ่านไปแค่ยังไม่ผ่านไปสามนาทีเลยนะ โอ้ค่อนข้างเกรียนเลยอะนะ <laughs> แล้วผมใครใช้ใครมาเจอคลิปนี้นะ ใครที่ใช้ได้นะผมก็ใช้เลยนะ Diamond Head นะครับผม แต่ถ้าใครที่ใช้ไม่ได้ก็ต้องใช้ตัวอื่นนะครับเออมันมีตัวที่แบบว่าฟาร์มดีอยู่นะ จริงๆก็ตัวตอนเด็กนะผมฟาร์มดีหมดทุกตัวเลยนะเพราะเพราะว่ามัน remodel เกือบทุกตัวแล้วนะผมเหลือแค่โค้ดฟิกนะที่ เอ่อยังไม่ได้ remodel นะ กับ Cannonball เอาจริงหมายถึงว่าสิบตัวแรกนะของ ของว่าป้าเพื่อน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 ผู้เล่นใหม่อ่ะเออนะเอเลี่ยนสิบตัวแรกนะแต่เหลือแค่โกดฟิก นอกนั้นก็เหลืออีกเพียบ เออนะเหลือเพียบเลย ตอนนี้ซิกซิกก็โดนผมนะครับผม damage damage เป็นล้าน นี่นะครับผม ตายตายแล้วใช่ไหมเนี่ยอันนี้คือตายแล้วเหรอ เอาตายแล้วเหรอเนี่ย โอ้โหแล้วไม่เอาผมลงไปข้างล่างล่ะเพื่อน นี่นะผมดันจบแล้วแต่ว่าเขาไม่เอาผมลงไปนะเออเลเวลขึ้นละ <laughs> คือแบบ ซิกซิกคงตายไม่รู้ตัวลืมเอาผมลงมานะนี่แล้วผมก็กลับมากดใหม่ขึ้นมาใหม่เออ นี่นะครับโดยระยะเวลาแค่นี้ผมสามารถจบดันได้เลยนะ ค่อนข้างจะเกรียนเลยแหละนะ โอเคนะผมหลังจากที่กด skill ของ Diamond Head ติดไปแล้วรอบหนึ่งเนี่ยมันก็จะสามารถใช้ได้เลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมใช้ให้ดูนะครับนี่นะครับกด Z รัวๆนะ กด Z รัวๆนะเพื่อนๆไปรัวๆไปเลยรัวๆไปเลยนะครับรัวๆไปเลย นะพยายามพยายามเล็งเมาส์ให้ใกล้ๆตัวนะผมเพราะว่า skill ไม่งั้น skill มันจะไปออกนอกออกนอกอวกาศนะผม skill มันจะซ้อนทับกันเป็นชั้นๆนะต้องเล็งที่ตัวเองนะครับเพื่อนๆอ่าประมาณนี้ อ่าแล้วเราก็ skill ต่อไปนะครับ อ่าตอนนี้ skill cooldown แล้วต้องรออีกรอบหนึ่งนะ โอเคมาแล้วรอบนี้นะผมทิ้ง skill ให้รัวๆเลยนี่นะครับรัวๆรัวๆนะผมรัวๆนะทิ้งรัวๆนะผมแบตจะหมดแล้วแบตจะหมดแล้วเราต้องทิ้งไว้ทิ้งไว้นะครับทิ้งไว้รัวๆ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 เอาติ๊กนี่นะผมโอเคนะ ยังเหลือแบตอยู่นิดอีกนิดนึงเลยนะผมค่อนข้างเกรียนเลยนะครับก็ได้มา ยี่สิบสามเลเวลจากเมื่อกี้นะเพื่อนๆเป็นไง ค่อนข้างเร็วเลยแหละนะครับถ้าใช้ Diamond Head Farm นะ คลิปนี้ผมว่าก็ประมาณยี่สิบกว่านาทีนะครับแต่ว่าเต็มไปด้วยสาระอันอัดแน่น ผมก็จะใช้ซ้ำๆนะผมให้เพื่อนให้เพื่อนได้จดจำนะแล้วก็นำไปใช้กันนะครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมก็จะมาหา เอเลี่ยน X นะครับแล้วก็ทำ ultimate ต่อนะครับผมเออ โอเคก็รอชมกันได้แต่คลิปนี้นะเป็นวิธีฟาร์มนะมาบอก trick ในการใช้ Diamond Head อ่าก็นะครับสำหรับใครที่ใช้ได้ก็แนะนำให้ใช้แต่ถ้าสำหรับใครที่ใช้ไม่ได้ก็ต้องใช้ตัวอื่นนะเพื่อนๆอ่า ไปเรามาต่อกันดีกว่านะครับ อ่า Diamond Head ของผมนี่ติดใจเลยใช้ใหญ่เลยนะ ก็เกรียนนะครับ ก็คือตัวเกรียนตัวหนึ่งนะแต่ว่า คล้ายๆฮิมังกาซอได้เลยนะเป็นแต่เป็นฮิมังกาซอที่สามารถใช้ได้ในตอนเด็กนะเพื่อนๆอ่าเป็น skill ที่ใช้ใช้ได้ในตอนเด็กเลยนะ เออก็ค่อนข้างเกรียนนะครับ ถ้าใช้ Diamond Head มาตั้งแต่ฟาร์มเวลตั้งแต่ตอนแรกๆเลยเนี่ยผมว่าเร็วมากเลยนะ เออนะครับ มาเรามาดูนะครับรอบนี้กันอีกรอบหนึ่งแบบชัดแบบชัดๆเลยนะ Diamond Head นะครับค่อนข้างจะเกรียนในการฟาร์มเวลอ่าเป็นตัวเกรียนตัวหนึ่งเลย ถ้าไม่นับช่วง ultimate นะครับ อ่า Diamond Head จะเป็นตัวที่ผมว่าผมว่าฟาร์มเร็วที่สุดในตอนเด็กเลยนะครับ เอเลี่ยนตอนเด็กอ่ะเออนะฮะ อ่านี่นี่ดูนะครับผมดูดูดูนะคล้ายๆฮิมังกาซอเลยนะ skill ของมันนะครับผม สำหรับใครที่ทำไม่ได้ก็อาจจะ อาจจะกดเร็วไม่พอนะผมเพราะว่าผมตอนนี้ผมกดยิกๆเลยนะเพื่อนๆนี่นะครับผมติ๊กติ๊กก็โดนเต็มๆเลยนะ damage นี่นะผมก็ตายแล้วติ๊กติ๊กนะครับผมก็กดเข้าดันต่อเลยนะ มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะ คือถ้าใครกดกดติดเนี่ยคือสามารถกดได้รัวๆเลยนะเพื่อนๆเออ bug นี้ก็ยังอยู่นะครับผมแนะนำให้ใช้กันนะจ๊ะเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านนะ โอ้โหมันจัดแบบกดจนนิ้วหงิกอะเดี๋ยวผมให้ดูนิ้วนะผมตอนกดเสร็จ <laughs> หลุดออกมาเป็นนิ้วสุคุนะเลยอะ <laughs> นิ้วแบบนิ้วว่าอัปเกรดขั้นนะผมขั้นอัปเกรดเออแล้วเราก็ skill ไปแล้วก็ skill ไปรัวๆรัวๆรัวๆนะครับผมตอนนี้ถ้ารัวๆได้กดรัวๆไปเลยนะผมไม่ใช่กดค้างนะห้ามกดค้างนะต้องกดรัวๆนะผมอย่าให้หลุดนะครับถ้าหลุด bug ก็คือเพื่อนๆต้องรอ cooldown นะผมนี่นี่นี่ประมาณนี้นะผมถ้ากดรัวๆยังกดรัวได้อีกรัวได้อีกรัวได้อีกนะผม อ่างงผมพูดอะไรนะถ้ายังถ้าเพื่อนๆรัวได้อีกนะผมให้รัวได้อีกเลยนะครับผม รัวไปเรื่อยๆนะกดกดจนนิ้วแบบเออเอาจนนิ้วแบบนิ้วเป็นนิ้วซูคุนะไปเลยนะครับผมนี่นะครับติ๊กติ๊กก็แบบโดนแบบเต็มๆมาเพชรแบบเต็มหน้านะครับผมนี่ไงก็เรียบร้อยนะผม นี่นะครับก็ครึ่งหลอดตอนนี้ก็เลเวลสี่ร้อย สี่ร้อยแปดสิบหกแล้วนะครับผมอ่าค่อนข้างอันนี้เลย อ่าผมมีตอนนี้มีคนเข้าดันพร้อมผมนะ นะมันจะเด้งออกไม่รู้เขาจะรอผมหรือเปล่านะแต่ผมภาวนาให้เขารอผมนะ รอแป๊บหนึ่งนะเพื่อนเก้าวิแล้วแปดวิ เจ็ดหกห้า สี่ สาม สองหนึ่งโอเคนะโอเคเขารอผมนะครับ อ่าถ้าเขาไม่รอผมเนี่ยคือผมสู้นะ <laughs> ผมค่อนข้างจะแบบถ้าผมไม่ได้เล่นก็คือคุณก็ต้องไม่ได้เล่นนะคุณต้องรอนะเออต้องรอให้เป็นนะผม จะคือถ้าเมื่อกี้ถ้าเขาไม่รอนะผมก็จะเด้งออกดันนะครับเพราะว่าเพราะว่ามันมีคนเข้าดันซ้อนนะ ก็คือมีคนเข้าดันพร้อมกับผมนั่นเอง มาตอนนี้เราก็นะครับผม skill รัวๆต่อนะครับใช้รัวๆต่อเลยอ่าตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้วแต่ว่า cooldown ก็เสร็จพอดีเป็นไงเกียร์ไหมแล้วก็ต่อเลยนะผมกด Z รัวๆนี่เป็นไงติ๊กติ๊กก็แบบบอกเลยว่านะผมโดนโดน damage แบบตึงๆแบบยับยับนี่นะติ๊กติ๊กก็แตกนะครับตุย ตุยเย่นะครับผมตุยเย่นะ ก็นะครับผมว่าคลิปนี้เราก็จะได้เลเวลห้าร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโอเคนะสำหรับ อี พี นี้ นะครับเป็น trick ล้วนๆนะครับผม คลิปต่อไปเราชมได้ อี พี ต่อไปแน่นอนนะครับก็คือการเอาเอเลี่ยน X ก่อน เอาเอเลี่ยน X ก่อนเพื่ออะไรนะผมก็เพื่อที่จะได้ไม่ไม่พลาดนะผมเอเลี่ยน X ตอนที่ทำ ultimate ไปแล้วนะครับทำไมถึงทำ ultimate แล้วไม่สามารถรับ ดี เอ็น เอ เอเลี่ยน X ได้นะเพราะว่าเขากำหนดให้การเอาเอเลี่ยน X จาก The Cube นะผมต้องใช้นาฬิกา Alien Force เท่านั้นนะเออต้องใช้นาฬิกาภาค Alien Force เท่านั้นนะเพื่อนๆไม่สามารถใช้ ultimate ในการ เอาแบบปกติได้นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆทำ ultimate ไปแล้วเนี่ย มีสองวิธีนะผมก็คือ reclass นะเพื่อเริ่มใหม่ <laughs> แล้วก็ไปเอา Alien X กับอีกวิธีหนึ่งก็คือการหากุญแจนะผมที่ดาวที่ดาวกาแวนนะผมดาวแอดมัสอ่า แต่ผมก็ แนะนำนะผมให้หากุญแจนะสำหรับใครที่ไม่อยากรีและเริ่มฟาร์มใหม่นะเพราะการรีคลาสทีหนึ่งก็เหมือนการเริ่มใหม่หมดเลยนะครับผมนอกจากนะครับผมจะมีบอร์ดบอร์ดเอาไว้ให้เพื่อนๆนะครับกับกับดาบนะที่ถ้าเพื่อนๆมีติดตัวนะมันจะ bug อยู่นะครับยังอยู่กับตัว อ่าส่วนใครที่ยังไม่ได้ทำ ultimate ก็ให้แนะนำให้ทำเอเลี่ยน X ก่อนนะ อี พี ต่อไปแน่นอนครับผมผมจะมาทำเอเลี่ยน X นะครับผมในอัปเดต สี่จุดหก นี้นะฮะ ก็หวังว่าเกมจะไม่อัปเดตไปก่อนนะแต่ตอนนี้ดูเงียบๆนะ sneak peek ก็ยังไม่มีอะไร ก็หวังว่านะผม ผมจะทำเอเลี่ยน X ได้นะไว้เจอกันคลิปต่อไป อี พี ต่อไปนะผม อี พี นี้ก็ขอจบไปเท่านี้นะจ๊ะ เลเวลผมก็ตอนนี้ก็เลเวล สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผมอ่าฮะเลขสวยเลยนะครับผม โอเค ไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้าไปแล้วจ้า ลืมอย่าลืมกด save นะจ๊ะ